ฟชั่นเที่ยวญี่ปุ่นน้องเวทมนต์น่ารักมาก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวในวงการบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของสาวใบเตยสุธีวันและสามีดีเจแมนพัฒนพล ที่มักจะออกมาอัปเดตความน่ารักของลูกสาวคนสวยน้องเวทมนต์ให้แฟนๆได้ชมความน่ารักน่าเอ็นดูของสาวน้อยอยู่ตลอด ปัจจุบันน้องเวทมนต์ยังมีพัฒนาการที่แข็งแรงสมวัยฉายแววสวยเหมือนกับคุณแม่ใบเตยเข้าไปทุกวัน และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของบ้านนี้ก็จะเห็นได้ว่าช่วงหลังมานี้แม่ใบเตยก็เริ่มที่จะกลับมารับงานในวงการแล้วพร้อมทั้งก่อนหน้านี้ เธอยังยกครอบครัวบินลัดฟ้าเดินทางไปเที่ยวรับลมหนาวที่ประเทศญี่ปุ่นพร้อมกับอวดภาพสวยๆลงอินสตาแกรมให้แฟนๆได้ชมกันรัวๆและด้วยความที่คุณแม่ใบเตยเป็นสาวแซ่บเธอยังอวดสีผมสุดจี๊ดพร้อมกับวิวสวยๆของเมืองหลวงให้ได้ชมกันแบบจุใจ พร้อมกับพาน้องเวทมนต์ ไปท่องเที่ยวอย่างโตเกียวดิสนีย์แลนด์อีกด้วยงานนี้สาวน้อยยังมาในชุดแฟชั่นหน้าหนาวสีชมพู สดใสอวดรอยยิ้มหวานๆชวนใจละลายเมื่อได้มาเห็นสถานที่ที่ถูกใจ ต้องบอกเลยว่าเป็นทริปครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะ เรียกว่าการมาเที่ยวญี่ปุ่นในครั้งนี้จะถูกใจลูกสาวไม่น้อยเลย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ